สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับกบโออิชิ nijimama กันอีกแล้วนะคะ วันนี้กบจะมาแชร์วิธีทำโอโซนิหรือว่าซุปโมจินั่นเองค่ะ โอโซนินะคะจะมีวิธีทำแตกต่างกันไปตามภูมิภาคนะคะ แต่วันนี้กบจะทำโอโซนิแบบง่ายๆ โดยใช้โชยุเป็นเบสสำหรับวัตถุดิบแล้วก็เครื่องปรุงกบจะเขียนไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปเข้าไปดูกันได้เลยค่ะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ เริ่มจากการปอกเปลือกหัวไชเท้าแล้วก็แครอทเสร็จแล้วเอามาหั่นเป็นชิ้นตามชอบได้เลยค่ะ ของที่จะเอาใส่ในซุปนะคะ สามารถเลือกใส่ตามที่ตัวเองชอบได้เลยค่ะ อย่างวันนี้กบก็จะใส่ก้อนกลูเตนลงไปด้วยค่ะ เป็นการเพิ่มสีสันให้ซุป ทำให้ซุปดูน่ากิน เห็ดหอมจะซอยเป็นชิ้นตามชอบหรือว่าจะเอามาบ้างให้เป็นรูปดาวแบบนี้ก็ได้ค่ะ ส่วนอันนี้คือใบมิซึบะนะคะ ที่คนญี่ปุ่นเขามักจะใช้ตกแต่งพวกอาหารญี่ปุ่น หรือไม่ก็ใส่ซุปใส ถ้าไม่มีใบมิซึบะนะคะ จะใช้ผักชนิดอื่นก็ได้ที่มีใบเขียว เช่น ผักกวางตุ้ง หรือว่าใบต้นหอม เนื้อไก่นะคะ วันนี้กบเลือกใช้สะโพกไก่ ก็จะหั่นให้ชิ้นเล็กนิดนึง นอกจากเนื้อไก่นะคะ จะเลือกใช้เป็นเนื้อหมูหรือว่าปลาก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วก็โรยเกลือลงไปประมาณหนึ่งหยิบมือวางพักไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ เสร็จแล้วก็ค่อยซับน้ำออก เพื่อเป็นการลดกลิ่นเหม็นคาวของไก่ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเรามาทำน้ำซุปกันค่ะ ใส่น้ำสะอาดลงไปในหม้อประมาณ ห้าร้อยมิลลิลิตร เสร็จแล้วก็ใส่เครื่องปรุงทั้งหมดลงไป ใส่ไก่ลงไป เห็ด ใส่ของที่สุกยากลงไปก่อนค่ะ ตามด้วยหัวไชเท้า เสร็จแล้วเปิดแก๊ส ต้มด้วยไฟกลางค่ะ ระหว่างที่ต้มนะคะ จะมีฟองแบบนี้ออกมาให้ตักออกค่ะ เมื่อกี้ลืมใส่โชยุนะคะ กบก็จะใส่โชยุลงไป แล้วก็ตามด้วยผักที่เหลือคือแครอท แล้วก็ก้อนกลูเตน เติมเกลือลงไปประมาณ หนึ่งถึงสอง หยิบมือค่ะ ลองชิมรสดูค่ะ ถ้ารสชาติของซุปอ่อนไปให้เติมเกลือลงไปเพิ่มอีกนิดนึง แต่ถ้ารสเข้มเกินไป ให้เติมน้ำลงไปค่ะ ระหว่างนี้นะคะ เราก็จะมาย่างโมจิกันนะคะ วันนี้กบจะย่างด้วยเตาปิ้งนะคะ โมจิได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะเอามาใส่ถ้วย แล้วก็ตักซุปที่เราต้มไว้เมื่อกี้ลงไปในถ้วยโมจิค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ โอโซนิ ดูวิธีทำแล้วไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ยังไงก็ลองทำกันดูค่ะ สำหรับคลิปนี้ถ้าดูแล้วชอบอยากจะลองทำตามดูบ้าง ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันด้วยค่ะ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปทำอาหารง่ายๆ คลิปทำขนมง่ายๆที่สามารถทำกินเองที่บ้านได้ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของกบค่ะ สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อน ขอบคุณมากค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ